สวัสดีครับเพื่อนทริปซ้ำกระพงวังหอยนะครับ เพื่อนๆก็เตรียมตัวรอเรือมารับนะครับ จะทยอยกันเข้าไปนะครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะครับ เบ็ดง้างมาแล้วครับหนึ่งตัว
หักเลยครับ
หักเลยครับ ใช้ของถูกครับอย่างเงี้ยครับ เบ็ดโหล
ถูกที่ไหนล่ะ
ทีมขุนพันธ์นะครับ เบ็ดหักเดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันนะครับ โหลครึ่งกว่าๆนะครับเพื่อนๆ นู่นครับ สายเห็ดโคนมาอยู่ตำแหน่งนู้นเลยครับ เห็ดโคนเหรอพี่
ตรงนี้เห็ดโคนอย่างเดียว สวยดี
ใช่ สายสวยๆทั้งนั้น เป็นไงขึ้นบางยางเห็ด
แน่นมากเลยนะ
ทีมเห็ดทีมเห็ด
ได้อยู่
โอ้มาแป๊บเดียวนะครับ
แป๊บเดียว
ค่อยๆหากันนะครับ
นี่ครับ
สมใจแล้วมั้งเห็ดโอ้โหดู
เห็ดยักษ์ครับ
เพื่อนยังแน่นอยู่นะครับ
ตึงๆหน่อยนะน้อย นั่นละพอ มันดึง ไอ้อยู่ไหนเนี่ย เอายกขึ้นมา
ป้ามีตะขอไปกิน เอาลึก
โอ้โหตัวสวยครับเห็ดเพื่อนดูโชว์หน่อยน้องสาว
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลยสมใจละเห็ดเยอะจริง
กดเอาครับอ้วนกดไม่ยาก เอาเดี๋ยวตักปังขันให้
คารานัวนะครับโดนกันติดๆนะครับ ใส่สวยๆทั้งนั้นนะครับโอ้ดูคันนู้นสงสัยจะกุเลาแวนบ้างตัวเนี้ย
ไอ้นี่ข้างตะเภาตัวเอิบเลย
โอ้ สีซอนะครับข้างตะเภาตัวใหญ่ อ้าวอด <laughs> ตกน้ำ
ปลาตัวใหญ่ๆจริง
เออมันขาดตะขอมันหักตะขอมัน
หมุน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 
เห็ดนะครับไซส์สวยๆงั้นเลยนะครับ ยังแน่นอยู่นะครับ
ได้ไหม
ได้
ได้เห็นไหม
งอ
ตัวใหญ่นะครับ
หมดสิ
นี่ไงใส่กระติกสิ
<laughs>
เออใส่กระติกไปเลย
เออใส่กระติก เดี๋ยวยาย
สวยๆนะครับ สวย
นะนั่นแหละตรงหน้านั่นเองอะไร
โดนแล้วครับ กุเลาหรือกระพง กระพงเล็กนะครับ บ่อที่หนึ่งนะครับ ตัวแรก โอเค ชูหน่อย โลได้ครับ ปลากินปลายน้ำครับ หน้าประตูไม่กิน กินเบ็ดเห็ดเหรอ ขาดพอดี <laughs> กินเบ็ดเห็ดโคนเหรอ <laughs> กินเหยียดชิ้นนะครับ หลุดพอดีเลย ขึ้นปวกบกพอดี ปลาใหญ่กินเบ็ดเห็ดโคนอีกแล้ว น้อกระพง
ตายด้วยอ่ะเซิร์ชอ่ะโคตรเก๋าอ่ะ
เหียบอ่ะ
รู้หมาย
ไม่ได้ขอตัวแดงเจ้านั้นมานะ
เออเนี่ย
ตีหน้าดินครับ
หางน้ำเนี่ยปลาดุกมันเยอะ
ยกขึ้นเลย
งานมด
หลุดแล้ว ไงอ่ะไม่ปลดด้วย
อุ้ย
เดียวช่วงจังหวะนิดเดียว
กินทุ่นไปแล้วมั้ง
ไม่เห็นเหยื่อ สองทีแล้ว
แม่งรู้ปลาเนี่ย
หน้าดินครับกุเลา กุเลาเหรอ แล้วก็ทิ้งไว้สัก5 วัน 7 วันน่ะถึงจะเปิด
ทิ้งไปเลย2 อาทิตย์ให้มันไอ้นี่เลย แล้วเราก็มาเทส
โดนแล้ว กินข้างตะลิ่งเลย โอ้โห โลกว่าครับเพื่อน
เฮียแม่งนึกว่าโดนมาใหญ่แล้วกุ้งแม่งมาเริ่มเลย
เอาให้ขึ้นก่อน
ไอ้โดดเลยวะไอ้เสิร์ช
ไอ้ดุกว่ากูว่า
ปลาดุกปะวะ
ไอ้ดุก
เออ ปลาดุกแน่เลยว่ะ แลกกับกูเว้ย
ใช่ถ้าปลามันล้างขนาดนี้ไม่โดดเลยนะ
แน่นอนเลยเนี่ย
หน้าไปไอ้ดุกอ่ะ เพราะหมายนี้ดุกมันเยอะ
บ่อนี่ดุกใหญ่
น่าจะใหญ่ด้วยเดปลาดุก
2 โลอ่ะ
ดุกได้2-3 โล
ไอ้ดุกแน่นอน
ปลาไม่โดด สันนิษฐานครับปลาดุก
กายกินแกงส้มแล้วว่ะเดินก็ไม่กินปลาดุก แลกเลยแลกเลยเดินไม่กินปลาดุก
กระพง
แน่นอนเลยเนี่ย
เฮ้ยดุก
ปลาดุกปลาดุกเห็นหางแล้ว
ใหญ่ เอาใหญ่เหี้ยให้กูไอ้จัด
เอาวิ่งตักหน่อยดิมันใหญ่ เสิร์ฟแป๊บหนึ่ง
โอ้ย
โอ้ย3 โล
เฮ้ยระวังมือนะ
ตักแล้วระวังมือนะระวังมันยัก ต้องไปโรงพยาบาลเลย โอ้โห ไม่ต้องจับโชว์ระวังแทงขา เห็นกันอยู่
แม่งไปเลย
<laughs> ติด
ปล่อยแม่งไปเลย
ลอดเสา
แมงแดงอยู่ในตอเลย
ปลามันเลาะต่อ
ปลาเล็ก
นี่เหยียบไม้ไผ่อันนั้นแล้วยื่นคันไปดิ มันเลาะของหัวหลุดละ โลครึ่งได้ครับเพื่อน ฮอตครับน้องนี่มันฮอตจริงๆปลากินข้างตอเลยครับ
หลุดแล้ว
จับนี่จับเงือกจับเงือกจับเงือก โอ้ยังได้ครับหลุด <laughs> ปลาถึงข่าว เอาอีกแล้ว
โอ้ยพงว่ะพี่เซิร์ช นึกว่ากูเราไอ้เหี้ยเอ้ย
พงไซโลครับ กินหน้าดิน
เหี้ยปลาใหม่เลยสัส ฮะ
ปลากินไม่ระแวงครับ โอ้ยกมาเลย <laughs> ยกเลย กูเราใหญ่เหรอ โอ้ตัวสวยครับ
เสิร์ชแหละปลาดุกได้แล้ว
กินหน้าดินนะครับ ปั๊บโชว์หน่อยโชว์หน่อย ครับตัวสวยครับครึ่งโลกว่าครับตัวนี้ ติดตามรับชมตัวต่อไปนะครับ ตัวสวยๆ
ดูเอากางเกงไว้ผมอีก
ครับ พอแล้วครับ <laughs> พี่เขาบอกจะกลับแล้วครับ เกือบถังโฟมแล้วนะครับ
ไม่ใช่ธรรมดา
ตัวใหญ่ด้วย สายเห็ดโคนครับ สู้แดดครับ ไม่ถอยกันเลยครับ
เออ
โหเห็ดโคนลากคัน <laughs> เลื่อนเลย ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ ทีมงานที่ร่วมทริปนะครับก็ทยอยกันออกนะครับ เก็บของนะครับ ทยอยลงเรือออกนะครับ ทยอยกันออกนะครับ ครับเพื่อนๆ ทริปกระพงวังหอยคุณป๊อปนะครับ ปะทะกับเห็ดโคนใหญ่นะครับเห็ดโคนกลับไปแล้วนะครับผมออกมาถ่ายเขาเก็บใส่ลังไว้หมดแล้ว ทีม9คนนะครับเพื่อนๆ2ถังครับ งั้นเรามาดูผลงาน กระพงกันนะครับ วันนี้ไซส์ใหญ่ไม่โดนนะครับเพื่อนๆนี่ทีมสุดท้ายก็เพิ่งขึ้นมานะครับ ทีมขุนพันธ์นะครับ กระพงหลายตัวครับแต่ตัวไม่ใหญ่ครับเที่ยวนี้เพื่อน
ตัวเว้ยดูไอ้ดุกไอ้เหี้ยนะเกลียดที่หายว่ะ
ปลาดุกนี่3 โลกว่านะครับ
มีแต่ปลาแว้นกันเลย
ครับเพื่อน ก็ได้เท่าที่เห็นนะครับแต่ทีมเห็ดโคน คุณต้อมไป9คนนี่ น่าจะ400ตัวได้นะครับคนหนึ่งบางคนก็บอก200กว่าตัวนะครับเพื่อน โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ